PrinceBU ครับผมวันนี้ผมจะมานะครับสอนวิธีนะครับการเข้าเล่นฟีฟ่าเกาหลีนะครับ แบบพอเข้าใจนะครับไม่รายละเอียดมากอะไรนะครับก็เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะลองไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีบ้างนะครับก็โอเค เริ่มแรกเลยก็คือ ID เราต้องมี ID ก่อน ถ้าที่ได้ยินมาเลยคือที่นู่นอ่ะ เขา ต้องมีบัตรของเขาบัตรประชาชนอะไรของเขานะไม่งั้นสมัครไม่ได้แต่ไม่ต้องห่วงครับ เวลาซื้อจะอยากได้ ID เนี่ยก็ต้องไปนี่เลยครับ นี่เนี่ยนะครับเนี่ย PayPoint ครับผม นะครับ เนี่ย search คำว่า PayPoint นะครับแล้วก็นี่ครับ มาที่ PayPoint นะครับอันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับก็ โอเคครับนี่ครับ เข้ามาปุ๊บนะครับคลิกที่ตรงนี้ครับ FIFA นี่ครับ Nexon KR นะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอแบบนี้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็เนี่ยครับให้เรา เนี่ยคลิกซื้อ ID คลิกตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปในลิงก์นี้นะครับ เพื่อ ซื้อ ID นะครับก็โอเค นี่เนี่ยนะครับเข้ามาแล้วนะครับนี่ครับมันจะมีแบบซื้อแบบ PayPoint หรือว่าโอนผ่านธนาคารนะครับ ID 300กว่าบาทครับถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับก็เวลาซื้อเสร็จปุ๊บยืนยันปุ๊บเนี่ยมันจะส่งเมลไปให้ในอีเมลที่เราสมัครไว้ ใน PayPoint นะครับต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับมันจะได้ง่ายไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็ส่วนเรื่องการแก้ไข password อะไรเราจะได้ ID มาแล้วให้เราเปลี่ยนแก้ไข password เนี่ยให้เราทำตามข้อมูลในนี้เลยนะครับหรือมันจะส่งไปที่เมลอีกทีรายละเอียดก็จะอยู่บนเมลของท่านนะครับ อ้าวต่อไปนะครับวิธีโหลดเกมที่จะโหลดเกมนี้คราวนี้ต้องทำไงในเมื่อพอมี ID แล้วนะครับ เกาหลี ของผมเป็น Nexon ครับมันมีดารุมกับ Nexon นะครับแต่ผมเล่น Nexon นี่ครับ นี่อันนี้นะครับ ปั๊บมันจะเด้งกลับมาไทยเห็นไหมครับ ก็คือแล้วพี่เข้าไงก็ต้องโหลด VPN ครับหลายๆคนเคยมาถามครับเนี่ยครับ VPN นี่ครับ search คำว่านะครับ VPN ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาที่ลิงก์นี้นะครับ vpngate.net นะครับ ปั๊บเขาให้ แล้วก็นี่ครับอันนี้คือผมยังไม่ได้โหลดไงนะครับ คือลบไปแล้วแหละแล้วโหลดมาใหม่จะเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็โหลดนี้เลยครับปั๊บเขาให้นะครับ โอเค โอเคได้แล้วนะฮะ นี่ครับ VPN นะมันอยู่หน้าเดสก์ท็อป นี่ครับเราก็แตกไฟล์เลย เอาเป็นอันนี้แล้วกันเผื่อมันไม่ได้วางโฟลเดอร์มาให้มันจะได้กระจาย มันจะได้ไม่กระจายครับโอเค ติดตั้งครับ นะฮะ next เลือกอันแรกนะครับ next ตกลง next next โอเคอันนี้คือให้เลือกว่าเราจะติดตั้งไว้ที่ไหนผมไว้ได้ C นั่นแหละมันไม่ได้กินเนื้อที่อะไรอยู่แล้วนะ โอเค นะครับ รอสักครู่นะครับ คราวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเควิธีเข้าก็คือนะครับนี่ครับมาเข้าเลย มาที่นี่ครับคลิกตรง VPN Gate Public VPN Relay Server นะครับ เลือก Korea Republic of นะครับ ก็เลือก นะพยายามดู line speed นิดนึงครับพยายามให้มันเร็วหน่อยนะครับเวลาเข้ามันจะได้เร็วขึ้นไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นะครับ ก็โอเค Connect เลยนะครับ นี่ผม Connect ได้แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีกรณีนึงผมเคยเจอ นะครับคือ Connect ไม่ได้พี่ Connect แล้วมันค้างหน้าเมื่อกี้ไอ้หน้าที่ Connect อะค้างยาวเลยใช่ไหมครับคือ มัน Connect ไม่ได้นะครับก็วิธีแก้ผมเอาออกก่อนแล้วกันนะครับ วิธีแก้คือก็ไปหา session อื่นครับเนี่ย session อื่นที่เป็น Korea Republic of นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยขนาดเนี้ยหน้าเนี้ยนะครับ โอเคคราวนี้เราก็สามารถเข้าเว็บไซต์ของเกาหลีได้แล้วนะครับฟีฟ่าเกาหลีนะครับ เข้าเว็บเลยแล้วกันนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับมันก็ไม่ได้เร็วครับเพราะไปประเทศเขาอะเนาะนะครับ ให้ ถ้าใครแปลไม่ออกก็เอาไปเข้าโคมแล้วแปลได้นะครับแต่อันนี้ เดี๋ยวเข้าบ่อยเดี๋ยวอะไร1 2น่าจะประมาณอันที่เดี๋ยว1 2 3 4น่าจะประมาณอันที่6ครับ อันนี้ครับดาวน์โหลดนะครับ อ้าวไม่มั่วถูกว่ะ <laughs> นะครับ ก็โอเค ให้เราคลิกตรงนี้ก่อนนะครับเหมือนแบบคุณได้อ่านเงื่อนไขอะไรของมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้คลิกอันนี้นะครับ Chrome Edge นะครับ Edge นี่น่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์เขามั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ก็ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแม่งเลือกได้เปล่าวะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งรู้สึกจะไม่ได้ลืมไป ให้เราเลือกอัน2นะครับแน่ไอ้นี้นะผมโหลดแล้วครับอันนี้ผมโหลดไว้ก่อนแล้วนะครับผมโหลดเสร็จแล้วโอเค ก็กำหนดว่าไว้ไหนก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ นี่ไงผมโหลดแล้ว เนี่ยนะครับ นี่ KSC Launcher ผมอันนี้คือ กำหนดว่าจะไว้ไหนนะครับผมนั้นไว้ใน D New Folder 3 นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้กดคลิกโหลดไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่ความเร็วเน็ตของท่านอันนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ <laughs> นะครับก็โอเค แต่คราวนี้เนี่ย คือผมโหลดเสร็จแล้วไงนะครับอันนี้ครับนี่คือไฟล์ติดตั้งทั้งหมดนะครับ โอเค ผมลงเกมลงอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็วิเข้าเลย นะครับ คลิกที่นี่ครับ FIFA นะครับไอคอนที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บดอกบอลเสร็จแล้วคราวนี้ก็ ให้เรากด start game โอเคผมใส่ ID แล้วนะฮะ นะครับ ผมใส่ ID ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ก็สตาร์ทเกมได้เลยครับผม นะครับ โอเค แล้วก็นะครับที่พอผมเข้าเกมมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จสรรพสวยงามนะครับ กับทีมโปรดผมมิลานนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ VPN เนี่ยพอเราเข้าเกมได้ปุ๊บพอถึงตรงนี้ให้เรากดออกได้เลยก็ได้ กด disconnect ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ disconnect เนี่ยเผื่อเราจะดูอย่างอื่นเผื่อเขาจะเข้า Facebook เข้าอะไรเนี่ยมันยากครับ เพราะว่ามันเป็น IP ของเกาหลีนะครับ หัวข้อบางหัวข้อเนี่ยมันดูไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเคครับถึงตรงนี้ก็ถามว่าถอด VPN แล้วมันจะเด้งหลุดไหมพี่ไม่หลุดครับผม disconnect เลยแล้วกันนะฮะอันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ออกเลยออก connect นะครับปิดปิดปิด มันไม่ต้องปิดก็ได้จริงมันปิดอยู่แล้วนะครับ นี่ครับโอเคเรียบร้อยครับผม นะฮะ โอเคครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเข้าฟีฟ่าเกาหลีนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ผมพร้อมช่วยเหลือนะครับ ก็โอเคไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ